สวัสดีครับ พบกับเราแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ นี่ก็สับปะรดก็มาแล้วนะครับ สับปะรดมาแล้วนะครับแม่ๆครับ ที่พ่อควานได้ สั่งจองนะครับ ที่หาคะแนนนะครับ เพื่อจะสั่งต้นสับปะรดนะครับตอนนี้ต้นสับปะรดก็มาแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเมตตาอุดหนุนผลไม้ เพื่อจะ สั่งสับปะรดให้น้องช้างนะครับ น้องไอด้าและปลาทองเงินนะครับ คุณป้าหิวแล้วนะครับ คุณป้าหิวแล้ว ปลาทองเงินนะครับตอนนี้ได้ ทานสับปะรดนะครับ กับน้องไอด้านะครับ เดี๋ยวจะ ให้คุณป้าก่อนนะครับ สดๆเลยนะครับ สดๆเลยนะครับใหม่ๆนะครับ มาจากพัทยา อันนี้ ทีมงานกำลังลงนะครับ เราจะไปให้น้องไอด้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเมตตาอุดหนุนผลไม้นะครับเพื่อ ตอนนี้ ครอบครัวของเราก็ได้สั่งต้นสับปะรดมาลงแล้วนะครับ ต้นสับปะรดก็มาลงแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงสั่งครับฝนก็ตกด้วยนะครับ ก็จะ เข้าสวนยากนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่ๆพ่อๆทุกๆท่านเลยนะครับ และสะพานบุญทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เข้ามาให้กำลังใจช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ และน้องไอด้านะครับ เพื่อจะหาคะแนน ไปสั่งไปซื้อต้นสับปะรดนะครับ ตอนนี้ต้นสับปะรดก็มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เข้ามา รถก็ติดนะครับรถติดเลยนะครับ เข้ามาเมื่อกี้ <laughs> เกือบขึ้นไม่ได้นะครับแม่ นะครับรถติดนะครับรอยังแดงแจ๊ดเลยนะครับเมื่อกี้ เพราะว่าหนักเนาะเข้ามา ของบนรถก็เยอะนะครับต้นสับปะรดนะครับ เป็นคันรถเลยนะครับเข้ามานะครับฝนก็ตกด้วยครับตรงนี้ครับ ก็ลำบาก นี่ ป้าทองเงินและน้องไอด้าได้กินได้ทานนะแล้วนะครับต้นสับปะรด สดๆนะครับจากสวนเลย คุณป้าชอบเลยนะครับคุณป้าจ้องเลย ทองเงินจ้องสับปะรดใหญ่เลยนะครับ น้องไอด้านะครับโอ้น้องไอด้าเอาไปฝั่งนู้นแล้วน้องไอด้าอร่อยไหมน้องไอด้า ด้าอร่อยไหม ลากไปฝั่งนู้นอีกแล้วนะครับ ดูครับ สดๆด้วยนะครับแม่ ดีใจมากเลยนะครับเราได้ต้นสับปะรดแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ กว่าจะสั่งได้นะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับจะ ไปตัดลำบากนะครับจะไปเอาลำบากมากๆเลยนะครับเพราะว่าเข้าในสวนรถก็ติดนะครับจะลำบากนะครับ แต่ตอนนี้ก็ คนไปตัดก็สู้เต็มที่เลยนะครับเพื่อให้น้องช้างนะครับถ้าไม่มีต้นสับปะรดนะครับก็จะ น้องช้างก็ไม่มีอาหารเสริมนะครับนอกจากหญ้าและต้นอ้อยนะครับเพราะว่าอ้อยก็หาไม่ได้แล้วนะครับช่วงนี้นะครับ หรือหญ้าก็จะกำลังขึ้นนะครับหญ้าก็กำลังขึ้นนะครับ แล้วก็มีต้นสับปะรดนะครับเพื่อจะเสริมนะครับเสริมอาหาร ให้น้องนะครับนี่ครับได้ กองเลย ขอขอบคุณแม่ๆที่ทุกท่านเลยนะครับที่ เอามาสนับสนุนผลไม้นะครับ สนับสนุนผลไม้ครอบครัวทองเงินและน้องไอด้านะครับนะครับผู้ทองเงินโยกใหญ่เลยนะครับแม่ๆโยกใหญ่เลยนะครับสงสัยจะ ชอบนะครับสงสัยจะชอบเลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะโยนให้อีกต้นหนึ่งนะครับลองดูนะครับ ตอนนี้ก็ เราจะสั่งเป็นตรงนะครับ เป็นตรงนะครับแม่ไม่ได้สั่งเป็นรถนะครับ สั่งเป็นตรงนะครับ เพราะว่าถ้าว่าสั่งเป็นรถก็จะคะแนนจะเยอะนะครับเราก็สั่งเป็นตรงนะครับ ถ้าว่าเอาไว้เป็น เราจะสั่งเป็นตรงนะครับผม ถ้าว่าสั่งเป็นรถนะครับ น้องช้างสองเชือกก็จะกินไม่ทันนะครับ กินไม่ทันแล้วเอาไว้นานก็กลัวจะเน่านะครับ จะ เปื่อยนะครับ น้องช้างก็จะไม่ทานนะครับ เราก็จะสั่งไว้ เป็นตรงนะครับ กินกะว่ากินพอดีนะครับ พอดีหมดก็พอดีจะไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ น้องช้างก็จะได้ทานหมดนะครับ ถ้าว่าเราสั่งเยอะนะครับ น้องช้างสองเชือกทานไม่หมดก็จะเน่าจะเปื่อยแล้ว ต่อไปน้องก็จะไม่ทานนะครับ ก็จะเสียของเฉยๆนะครับ ก็จะเสียของเฉยเราก็ จะสั่งเพื่อจะให้ทานหมดพอดีนะครับ ไม่ให้เน่าเปื่อยนะครับ ช่วงนี้บางทีอากาศร้อนก็จะเน่านะครับ ฝนตกเปียกก็จะ เน่านะครับ เพราะว่าเอาไว้นานก็ไม่ได้นะครับ ไว้นานก็ไม่ได้ ถ้าว่า จะเน่าเปื่อยหรือจะ เละน้องช้างก็จะไม่ทานนะครับ ก็จะเสียของเฉยๆนะครับ เราก็ต้องสั่งนะครับ กินหมดเราก็สั่ง กินหมดเราก็สั่งจะ ไม่ให้เน่าเปื่อยนะครับ ถ้าว่าเน่าเปื่อยบางทีก็จะทำให้น้องช้างอันตรายได้นะครับแม่ๆครับ เราก็จะสั่งเรื่อยๆนะครับ สั่งไว้นานก็ไม่ดีนะครับ กลัวน้องช้างทานเข้าไปกลัวน้องช้างจะท้องเสีย อันตรายกับน้องช้างได้นะครับ เพราะว่าสองเชือกนะครับก็จะ ทานนะครับ ทานปะปนกับยาด้วยนะครับ ปะปนกับยาด้วยนะครับ จะทานแต่ต้นสับปะรดนะครับกลัวน้องจะเบื่อก็จะเบื่อได้นะครับ เราก็ต้องมีต้น หญ้านะครับ และมีอาหารเสริมหลายๆอย่างนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นน้องก็จะ เบื่อเร็วนะครับ ปลาทองเงินนะครับปลาทองเงินกับน้องไอดานะครับ ได้ยินเสียงรถนะครับ <laughs> เล่นใหญ่เลยนะ ได้ยินเสียงรถก็เล่นใหญ่เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและเข้ามาให้กำลังใจนะครับเราก็จะหาคะแนนไว้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะ ซื้อต้นสับปะรดนะครับและซื้อพันธุ์หญ้าซื้อหญ้านะครับ ซื้ออาหาร เป็นอาหารเป็นหญ้านะครับให้น้อง ได้ กินปะปนกับต้นสับปะรดนะครับแม่ๆครับแล้วก็ยังหาคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเป็น หญ้านะครับ นี่ก็จะมีหญ้าด้วยนะครับแม่ มีหญ้าด้วยนะ หญ้าเราก็มีนะครับ เพื่อจะกินไว้สลับสับเปลี่ยนกับต้นสับปะรดนะครับผม ถ้ามีแต่ต้นสับปะรดก็กลัวน้องจะเบื่อเร็วนะครับ เราก็จะเอาหญ้าด้วยนะครับ รถลงไปแล้วนะครับ ดูคุณป้าตรงนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ